ได้ทราบกันแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นในเดือนมิถุนายนปี 2565 นั่นคือเดือนนี้นะครับสำหรับตัวแทนใหม่ของบริษัท The iCon Group เพียงแค่เปิดบิลระดับ dealer ของสินค้าใหม่ของเรานั่นก็คือ Boom IC นะครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นี้
คุณก็จะได้รับไปเลยแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ 6 วัน 3 คืน แต่มันคงเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับสำหรับตัวแทนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ dealer อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้มันมีสำหรับคนใหม่เท่านั้น สิ่งที่เราคิดเอาไว้ว่าจะไปเดินเล่นที่ชองเอลิเซ่มันคงแค่เป็นความฝัน
ที่เป็นจริงแล้วในวันนี้ครับ ไม่ยากเลยถ้าคุณเป็นตัวแทนเดิมของเราครับ
เพียงแค่คุณสะสมยอดขายให้ครบ 1,050 TP
สินค้าใดก็ได้ไม่ใช่แค่บูม IC เท่านั้นนะครับ
วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้
ก็รับไปเลยแพ็กเกจในการไปท่องเที่ยวประเทศฝรั่งเศส 6 วัน 3 คืน มูลค่ากว่า 80,000 บาทครับ และเราจะไปท่องเที่ยวด้วยกันฝันที่เป็นจริงในวันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝันที่เป็นจริงอ้าวอาต่อยเข้าสิงแล้วไปแล้ว